สนับสนุนโดย อาหารแมววิสกัส หลังจากการออดิชั่นสุดโหดเพื่อหาผู้เข้าสู่ Paradise หลังจากนี้จะเป็นการสู้แบบทีม โดยการจัดทีมจะถูกแบ่งตามเกรดของผลงานจากรอบออดิชั่น ผู้ที่มีคะแนนสูงจะได้ระดับโกลในตำแหน่งหัวหน้าทีม ที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกทีมและโจทย์เพลง โดยทีมที่ต้องมาสู้กันในวันนี้ได้แก่ทีมอวกาศและทีมผี โดยรอบนี้เราจะให้เวลาซ้อมเพื่อโชว์ 4 สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งสาวน้อยทุกคนจะได้รับการฝึกจากครูสอนเต้นชั้นนำของประเทศ อย่าง B House Studio
Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap, chap chap, chap chap in the bando.
ที่มีครูแบงค์เป็นผู้ดูภาพรวม
Chap in the bando. Chap chap, chap chap
ซึ่งครั้งนี้ทีมผีจะดูแลโดยครูกล้วย และทีมอวกาศดูแลโดยครูเบนซ์ การฝึกซ้อมนี้จะโหดขนาดไหน และสาวน้อยทุกคนจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันได้เลย
พี่มาช่วยหนูยกหน่อยได้ไหมคะ มันหนักมากเลยอ่ะ หนูเอาปีโป้มาจากเพื่อนๆนะคะ กินได้ใช่ไหมคะ เพราะหนูเห็นในรายการมันมีโลโก้ปีโป้อะค่ะ นี่ค่ะ ก็เราต้องแบบให้ร่างกายเรามีพลังแข็งแรงเราต้องมี energy เวลาจะเต้นนะคะ แล้วก็น้ำหวานก็จะช่วยให้หนูไม่ค่อยมึนๆนะคะ เพราะว่าเวลาเต้นนานๆแล้วมันจะอ้วก เย้ ไอ้นึกว่าทุกคนมาแล้ว
เออไอมาคนแรกไอเหงามากเลย <laughs> อยู่คนเดียว I stuck on the I'm sorry.
ได้ยินเสียงคนเดินแล้ว
เดาถูกหนูเดาถูก
ถ้าให้พูดถึงทีมโดยรวมเท่าที่เห็นนะคะ คือครั้งแรกที่มองเลยคือ ทุกคนมีหลากหลายสไตล์มากแบบว่า ไม่ได้เป็นโทนเดียวกันเหมือนกับว่าน้องเจสซี่คือสดใสแบบสดใสมาก เจ้าหญิงดิสนีย์หลุดออกมา น้องขนาดตอนน้องเครียดน้องยังยิ้มอยู่เลยอะ
ส่วนพี่เพ่ยๆอะค่ะเขาเต้นเก่งมากแล้วก็พี่เขาแบบน่ารักมากเลยค่ะหนูชอบเขามากเลยค่ะ
โอ้ออมเล็ตออมเล็ตคือหนูเห็นเขาตอนรอบโชว์ที่ผ่านมาค่ะ เท่มากเลยอะคนอะไรตีกลอง
เฟรยาก็จะมีความน่ารักแล้วก็เสียงดังนิดๆ
หนูมาคนแรก
แล้วก็ ทำให้ทุกอย่างทุกคนแบบหัวเราะแล้วก็ยิ้มด้วย
พี่แก้มนะคะก็จะเป็นสาย entertain ของทีมเลยเขาจะดูเลยว่าแต่ละคนแบบเอ้ยเครียดแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้นะเขาจะดูแลน้องๆค่ะ
คือเห็นแล้วแบบ เชื่อว่าเป็นโกอะจริงๆ
อย่าเร่งอย่าเร่งขอช้าๆก่อน5 6 7 8 1 2และ3และ4เอาอย่างนี้นะแล้วเร็วขึ้น
5 6 7 8 1 2 3 4 กี่ลงลูก อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
พี่ยูกิจริงๆหนูก็ยังไม่ค่อยได้คุยกับพี่ยูกิอะค่ะพี่เขาเป็นคนเงียบๆค่ะหนูก็เลยไม่รู้ว่าแบบเข้าหาพี่เขาได้ยังไง
เอ้ยแต่ว่าพี่ยูกิเวลาหนูยิ้มให้เขายิ้มกลับนะคะ
ตอนนี้ที่เรารู้ว่าเราจะได้แข่งกับทีมพี่ดีน่าค่ะหนูเริ่มหมดหวังแล้วเพราะพี่ดีน่าเขาเต้นเก่งมากค่ะแล้วคนในทีมเขาก็เก่งกันหมดเลยค่ะ
ตอนแรกเจสซี่คือเครียดมากพวกเราเครียดกันหมดค่ะ
มันทำได้อย่าไปคิดอย่างนั้นทำได้ทำได้แล้วไงเราก็ปรับได้ใช่แค่ซ้อม
แต่พี่แก้มก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเราสู้ต่อเรายังมีความหวังอยู่แค่เราซ้อมเราสามารถชนะได้ค่ะ
3 4 5 6 7 8.
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจโอ้ย
หนูว่าความพร้อมของเราตอนนี้ เอาจริงๆหนูว่าก็น่าจะประมาณ 70-80
อยากฟังความจริงกันไหม พี่สัมผัสถึง ความเป็นโอกาสได้น้อยมาก สิ่งหนึ่งที่ยังหาไม่ได้ในโชว์นี้มันคือเรื่องของความเป็น Idol รวมถึงความเป็นมืออาชีพ
แต่คือตอนนี้น้องยังติดบางอย่างของน้องอยู่คือยังไม่กล้าที่จะพุ่งออกมาในเรื่องของ feeling นะครับ
ว่าเราก็ซ้อมมาเยอะมากแล้วมันถึงวันนี้แล้วอีก4 วันเราก็จะต้องขึ้นโชว์แล้วค่ะ
หนักหน่วง <laughs> การซ้อมก็ หนักหน่วงมากจริงๆซ้อมก็แทบทุกวันแล้วก็มันจะมีเครียดบ้างมีอะไรบ้าง
จริงๆต้องพูดตรงๆว่าทีมคู่แข่งเขาก็มีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยเกือบทั้งทีมเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เอาจริงทีมเราก็อาจจะแบบ ไม่เก่งเท่าเขาแต่หนูคิดว่าเราก็สามารถพัฒนาได้ค่ะแบบไม่ว่าเรื่องอะไรถ้าเกิดเราตั้งใจเราพยายามให้มากกว่าเขาแบบคูณ2หนูก็คิดว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีค่ะ
จากครั้งแรกๆที่เราเจอกัน ต้องให้น้องเขาจริงๆเพราะว่าแบบว่า น้องเหมือนว่าเขาแบบฝึกพัฒนาแบบหนักมากของเขาด้วยตัวเขาเองเขาอาจจะกลับไปทำการบ้านหรืออะไรก็ตามแต่ว่าพอมันกลับมาซ้อมรวมอีกรอบเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าน้องเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก
ยอมใจทุกคนมากเลยเหนื่อยแต่ว่าก็เต็มที่
หนูว่าจุดแข็งของโชว์เราก็คือความพร้อมแล้วก็ความขยันของพวกเรานะคะที่ตั้งใจซ้อมกันทุกๆวันค่ะ
จากความพยายามของทุกคนในทีมอวกาศที่ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ พวกเขาจะทำกันได้ดีแค่ไหน ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยและพิสูจน์ไปพร้อมกัน